ที่มีตำแหน่งอะไรแล้ว <coughs> ต้องรับผิดชอบตามที่ตัวสมัครเข้ามาเป็น ครับผมมองว่าอันนี้จะช่วยทำให้บ้านเมืองสามารถผ่านวิกฤตอะไรไปได้แต่ว่าถ้าหากว่ายัง ไม่กล้านะปล่อยปละละเลยกันเพื่อความหนีพูดง่ายคือหนีปัญหามันก็จะไม่จบสิ้นเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเมื่อเรา ในระบบของเราฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการ ที่เรามีปัญหาเช่นภาคใต้เหตุร้ายก็มีอยู่ตลอดเพราะเราไม่เคารพหลัก กฎหมายไม่ให้ศาลตัดสิน ฝ่ายบริหารไปตัดสินเองว่าไอ้นี่สมควรตาย สั่งเก็บสั่งฆ่าทิ้งมันเลยมีปัญหามาทุกวันนี้เพราะว่าแต่ถ้าเรายึดหลักว่าฝ่ายนิติบัญญัติออกกฎหมายนะฝ่ายบริหารมีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายฝ่ายตุลาการต้องตัดสิน อย่าให้ฝ่ายบริหารตัดสินเองว่านี่ จัดการที่เดือนละสิบคน สองเดือนปัญหาภาคใต้สามเดือนก็หมดอะไรเนี้ยมันเป็นที่มาแล้วเราเห็นชัดว่าตราบใดที่เราไม่ยึดหลัก ประชาธิปไตย โดยให้อำนาจแต่ละฝ่ายทำหน้าที่โดยสมบูรณ์เนี่ยมันจะมีปัญหาทำให้สะดุด พอสะดุดแล้วบางเรื่องสะดุดยาวอย่างภาคใต้สะดุดยาวเลยครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มาถึงบัดนี้เนี่ย เราสูญเสียไปเท่าไหร่เพราะความผิดพลาดของฝ่ายการเมืองแท้ๆเลยที่ไปใช้นโยบายนอกหลักกฎหมายคือใช้นโยบายเก็บ อันนี้คือที่มาเพราะผมคิดว่าถ้าเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้ ร่วมกันนะครับแล้วก็ทุกคนยึดหลักปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายอย่างเที่ยงตรงตรงไปตรงมา บ้านเมืองในระบบประชาธิปไตยก็จะไปได้ครับ